สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานะจะมาพาทุกคนฝึกโยคะนะคะ ที่ช่วยคลายเครียดค่ะ ผ่อนคลายนะคะ ก่อนนอน หรือจะทำระหว่างวันก็ได้นะคะ คลิปนี้เราจะช่วยแก้ปวดคอบ่าไหล่สะบักได้ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากนั่งขัดสมาธิเลยค่ะ จะซ้อนเข่าหรือไม่ซ้อนเข่าก็ได้นะคะ แล้วเอามือกดที่พื้นด้านข้างทั้งสองข้างเลย เหยียดแขนออกไปให้ตึง ยกแขนขวายืดขึ้นชิดใบหูก่อน ปล่อยมือลงไปแตะที่ศีรษะทางด้านซ้ายค่ะ สูดลมหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียงคอลงไปทางด้านขวา กดศีรษะลงไปให้รู้สึกว่าคอและบ่าด้านซ้ายตึง หายใจเข้ากลับตรงกลาง ยกแขนขึ้น หายใจออกลดมือลง ยกแขนซ้ายยืดขึ้นให้ตึงชิดหู ปล่อยมือลงมาแตะที่ศีรษะด้านขวา หายใจเข้าแล้วหายใจออกเอียงคอลงทางด้านซ้าย ยืดให้คอและบ่าด้านขวาตึง หายใจเข้ากลับตรงกลาง ยกแขนซ้ายยืดตึง หายใจออกลดมือลง อีกหนึ่งรอบ แขนขวายกชิดหู ปล่อยมือลงไปแตะที่ศีรษะด้านซ้าย เอียงศีรษะลงไปทางขวา ค้างท่าไม่กั้นลมหายใจนะคะ กลับตรงกลาง ยกแขนขวายืดให้ตึง แล้วลดมือลง แขนซ้ายยกขึ้นชิดใบหู ปล่อยมือลงมาแตะที่ศีรษะด้านขวา เอียงคอลงด้านซ้าย กลับตรงกลาง ยกแขนซ้ายขึ้น ลดมือลง ท่าต่อไปค่ะ กางแขนสองข้างออกไประดับไหล่ สูดลมหายใจเข้าแล้วหายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวา มือขวากดพื้นด้านหลัง มือซ้ายผลักที่เข่า เอียงศีรษะลงไปหาหัวไหล่ขวา ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อคอบ่าทางด้านซ้ายตึงนะคะ ไม่กระชากกล้ามเนื้อทำช้าๆค่ะ ยกศีรษะกลับตรงกลาง แล้วบิดกลับกางแขนเท่ากัน บิดตัวไปทางด้านซ้าย มือซ้ายกดพื้น มือขวาผลักที่เข่า หันหน้ามองผ่านไหล่ซ้ายไปข้างหลัง เอียงหัวลงหาหัวไหล่ซ้าย ยกหัวขึ้นกลับตรงกลาง แล้วบิดกลับกางแขนเท่ากัน บิดไปทางด้านขวาหายใจออก มือขวากดพื้นด้านหลังมือซ้ายผลักเข่า หันหน้ามองไปทางด้านหลัง เอียงศีรษะหาไหล่ขวา เอียงช้าๆ กลับตรงกลาง แล้วบิดกลับมาด้านหน้ากางแขน บิดไปทางด้านซ้าย มือซ้ายกดที่พื้น มือขวาผลักเข่าซ้าย หันหน้ามองผ่านไหล่ซ้ายไปให้ตึงค่ะ เอียงศีรษะหาไหล่ซ้าย ยกศีรษะขึ้น บิดกลับตรงกลาง ท่าต่อไปค่ะ กางแขนเอาไว้ตั้งข้อศอกขึ้นมา 90 องศา หายใจเข้าบีบสะบักบีบข้อศอกไปข้างหลังแอนอกเงยหน้า หายใจออกรวบแขนมาด้านหน้า พนมมือหนีบข้อศอกชิดฝ่ามือประกบค่ะ เท่าที่เราไหว ศอกกับหัวไหล่แนวเดียวกัน หายใจเข้าค่อยๆกางแขน บีบสะบักไปข้างหลัง บีบข้อศอกไปค่ะ หายใจออกรวบแขนมาด้านหน้า ข้อศอกชิดฝ่ามือประกบ ศอกกับหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกันนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ สูดลมหายใจเข้ากางข้อศอก บีบสะบักไปข้างหลัง แอนอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกรวบข้อศอกมาข้างหน้า ศอกชิดฝ่ามือประกบ หายใจเข้ากางข้อศอกกลับมาตรงกลาง แล้วผ่อนลมหายใจค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกสองแขนขึ้นด้านบน เอานิ้วมือเกี่ยวกันไว้ หายใจออกงอข้อศอกลงมาระดับไหล่ หายใจเข้ายกสองแขนยืดขึ้นไปด้านบน นิ้วมือเกี่ยว หายใจออกงอข้อศอกลงมาระดับไหล่ หายใจเข้ายกแขนยืดขึ้นไปให้ตึง เอานิ้วมือเกี่ยวกันไว้ หายใจออกงอข้อศอกลงมาระดับไหล่ค่ะ ท่าต่อไปยืดสองแขนขึ้นด้านบนชิดใบหู ใช้มือขวาจับที่แขนซ้ายใกล้ข้อศอกหรือเท่าที่เราไหว ดึงแขนลงไปทางด้านซ้าย ยืดไปให้หัวไหล่ตึงด้านหลังศีรษะ ทำเท่าที่ได้นะคะ แค่เรารู้สึกว่าตึงก็พอ กลับตรงกลางยกสองแขนขึ้น มือขวาจับแขนซ้าย ดึงแขนไปทางด้านขวา ยืดไปให้หัวไหล่ตึง สะบักตึง ท้องแขนตึงค่ะ กลับตรงกลางยกสองแขนขึ้น มือซ้ายจับแขนขวา ดึงแขนไปทางด้านซ้าย หายใจออก กลับตรงกลางยกสองแขนขึ้น มือขวาจับที่แขนซ้าย ดึงแขนไปทางด้านขวา หายใจเข้ายกแขนสองข้างขึ้นค่ะ อีกหนึ่งรอบ มือซ้ายจับแขนขวาแล้วดึงแขนไปทางด้านซ้าย กลับตรงกลางยกแขนขึ้น มือขวาจับแขนซ้าย ดึงแขนลงไปทางขวา ยืดไปให้ตึงเท่าที่เราไหว กลับตรงกลาง ลดแขนลงมาด้านหน้ายืดแขนให้ตึง ตั้งข้อศอกซ้าย เอาแขนขวาเข้าไปคล้อง แล้วดึงแขนไปทางด้านซ้าย ยืดให้รู้สึกว่าหัวไหล่และสะบักด้านหลังตึง ตามองตรงไปข้างหน้า เหยียดแขนขวาให้ตึง กลับตรงกลางยืดสองแขนออกไป ตั้งข้อศอกขวา เอาแขนซ้ายเข้าไปคล้อง ดึงแขนยืดไปทางด้านขวา กลับตรงกลางยืดแขนไปด้านหน้า ตั้งข้อศอกซ้าย แขนขวาเข้าไปคล้อง ยืดแขนไปทางด้านซ้าย เหยียดแขนให้ตึง กลับตรงกลางยืดสองแขน ตั้งข้อศอกขวา แขนซ้ายคล้องค่ะ ดึงแขนไปทางขวา กลับตรงกลาง ยืดสองแขนไปด้านหน้า แล้วลดมือลง ล็อกนิ้วมือไว้ที่ด้านหลังนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกยืดอกเงยหน้าก่อน หายใจออกก้มตัวลงไปด้านหน้าค่ะ วางศีรษะเท่าที่ไหว ยกแขนยืดขึ้นไปจนหัวไหล่ตึง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น พยายามบีบฝ่ามือชิดกันค่ะ ค่อยๆยกศีรษะยกหลังกลับขึ้นมา หลังตรงหายใจออกลดแขนลงไป ท่าต่อไปค่ะ ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้า เหยียดขาให้ตึงเท้าชิดติดกันกดน่องแนบพื้น หายใจเข้ายกสองแขนขึ้นชิดใบหู เงยหน้ามองขึ้นยืดหลังนะคะ หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปด้านหน้า มือจับที่เท้า ข้อเท้าหรือหน้าแข้ง หรือจะเอามือกดที่พื้นตามที่เราไหวค่ะ กดตัวก้มลงไปเท่าที่ได้ พยายามกดหน้าท้องลงไปหาต้นขา ขายืดตึงเท่าที่เราไหว ค้างท่าอย่าลืมเขม่าท้องนะคะ หายใจเข้ายกศีรษะ ยกอกยกสองแขนขึ้น หายใจออกกางแขนลดมือลง งอเข่าขวาเข้ามาฝ่าเท้าชิดต้นขาซ้าย ขาซ้ายเหยียดตรงไหล่ซ้ายพอดี ยกสองแขนชิดหูหายใจเข้าเงยหน้ามองขึ้น หายใจออกยืดตัวไปข้างหน้า กดตัวหาขาซ้ายค่ะ ก้มลงไปเท่าที่ไหว แขม่วท้อง ไม่กลั้นลมหายใจ ถ้าตึงมากเกินไปก็ผ่อนมันลงมาสักนิดหนึ่งนะคะ อย่าให้ตึงจนเจ็บ หายใจเข้ายกหลัง ยกสองแขนขึ้นข้างบน ยืดหลังให้ตึง หายใจออกกางแขนแล้วลดมือลง ชันเข่าขวาขึ้นมาค่ะ ฝ่าเท้าห่างจากต้นขาประมาณ1ฝ่ามือ เท้าไม่ชิดกับต้นขา แขนซ้ายกอดหัวเข่าให้แน่น มือขวาเอื้อมไปกดที่พื้นด้านหลัง บิดตัวไปทางด้านขวา มองผ่านไหล่ขวาไปข้างหลังค่ะ หันหน้ากลับมาข้างหน้า คลายมือออกมา เอามือทั้งสองข้างจับที่เท้าขวา หายใจเข้ายกขาขวายืดขึ้นให้ตึง ตามองที่เท้าเขม่วท้อง ยืดหลังแล้วก็ยืดอกนะคะ ใครตึงมากเลื่อนไปจับข้อเท้าหรือหน้าแข้งก็ได้ค่ะ งอเข่าวางเท้าลงไป สลับข้างยืดขาขวา งอเข่าซ้ายเข้ามาค่ะ ฝ่าเท้าชิดต้นขาขวา ขาขวาเรายืดตรงไปข้างหน้าตรงกับไหล่ขวาเราพอดี ยกสองแขนยืดขึ้นชิดใบหู หายใจเข้ายืดหัวไหล่ยืดหลังขึ้นไปด้วย หายใจออกโน้มตัวลงไปด้านหน้า กดตัวหาขาขวาเท่าที่เราไหว เขมวท้อง หายใจเข้าออกลึกนะคะ เงยหน้าตรงกลาง ยกอกยกสองแขนกลับขึ้นข้างบน กางแขนแล้วลดมือลงมา ต่อไปชันเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ ฝ่าเท้าห่างจากต้นขาประมาณ1ฝ่ามือเหมือนเดิม เอาแขนขวาไปกอดที่เข่าซ้ายให้แน่น บิดตัวไปทางด้านซ้าย มือซ้ายกดที่พื้นด้านหลัง บิดไปให้หลังตึงเอวตึง ตามองผ่านหัวไหล่ไปด้านหลังนะคะ หันหน้ากลับไปข้างหน้า แล้วคลายมือออกมา เอามือจับที่ขาซ้าย หลังตรงค่ะ สูดลมหายใจเข้ายกขาซ้ายยืดให้น่องตึง ตามองที่เท้า พยายามไม่โก่งหลังเนาะ งอเข่าแล้ววางเท้าเหยียบลงไปที่พื้น ถ้าต่อไปชันเข่าสองข้างขึ้นมา เท้าชิดติดกัน มือกดพื้นด้านหลังสะโพก หมุนปลายนิ้วมือออกจากสะโพกค่ะ ยกขาซ้ายอ้อมขาขวาขัดขาเอาไว้ หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าทั้งสองข้างไปทางด้านขวา หันหน้าไปทางซ้าย บิดไปให้เอวตึงเลย มือผลักพื้นเอาไว้ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกคลาย ยกขาขวาไขว้ขาซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าไปด้านซ้าย หันหน้าไปทางขวา มือผลักพื้นบิดไปให้ตึง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง แล้วคลายขาออกไป ยกขาซ้ายอ้อมขาขวา หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าไปทางขวา หันหน้าไปด้านซ้าย หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกคลาย ยกขาขวาอ้อมขาซ้าย หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าไปด้านซ้าย หันหน้ามองมาทางขวา หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง แล้วหายใจออกคลายขาออกไป หมุนข้อมือค่ะ หันปลายนิ้วมือเข้ามาหาตัว แล้วค่อยๆเอนหลัง นอนลงไปที่พื้น มือกดพื้นข้างลำตัว ชันเข่าเท้าชิดกันตรงกลางนะคะ หายใจเข้าค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆแยกเข่าสองข้างออกไปให้กว้าง ฝ่าเท้าประกบกันเป็นท่าผีเสื้อ ยืดแขนสองข้างขึ้นด้านบนเหนือศีรษะวางหลังมือ เหยียดแขนให้ตึง หายใจเข้าออกลึกๆ พับแขนกอดข้อศอกไว้เหนือศีรษะ แขม่วท้องไม่กั้นลมหายใจค่ะ ยืดแขนสองข้างออกไป กางแขนระดับไหล่ รวบเข่าสองข้างชิดกัน แล้วยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้า หายใจเข้ายกขาซ้ายยืดให้ตึง เอามือสองข้างจับที่ขา เท่าที่เราไหว หายใจออกยกศีรษะโน้มขาลงมาใกล้หน้าผาก ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ หายใจเข้ากางแขนเหยียดขาให้ตึง หายใจออกบิดขามาทางด้านขวา หันหน้ามองมือซ้าย ใครที่ยืดหยุ่นดียืดขาขึ้นมาแตะที่มือ ทำเท่าที่ได้ค่ะ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกวางขาลง หายใจเข้ายกขาขวายืดตึง มือสองข้างจับที่ขา หายใจออกแขม่วท้องยกศีรษะ โน้มขาลงมาหาหน้าผาก เท่าที่เราไหวนะคะ หายใจเข้าวางหลังกางแขน หายใจออกบิดขาไปด้านซ้าย หันหน้ามองมือขวา บิดไปให้ตึงเท่าที่เราได้ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกวางขาลง ยกขาซ้ายขึ้นมา หายใจเข้า เอามือสองข้างจับ หายใจออกยกศีรษะแขม่วท้องโน้มขาลงมาหาหน้าผาก หายใจเข้ากางแขนเหยียดขาให้ตึง หายใจออกบิดขาไปทางด้านขวา หันหน้าไปมองมือซ้าย หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกวางขาลง ยกขาขวายืดให้ตึง หายใจเข้าเอามือจับ หายใจออกยกศีรษะโน้มขาลงมาใกล้หน้าผาก ขาซ้ายเราก็กดไว้ที่พื้น หายใจเข้าวางหลังกางแขนระดับไหล่ หายใจออกบิดขาไปด้านซ้าย หันหน้ามองมือขวา หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกวางขาลง แยกขาสองข้างกว้างกว่าสะโพกเล็กน้อย หงายฝ่ามือข้างลำตัว นอนคอตรงหลับตาเบาๆค่ะ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ